ลู่ที่ 1 กฎชยาดาสาใจจากชมรมว่ายน้ำอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชกรมอู่ทหารเรือ
นักกีฬาในลู่ที่ 1 กชยาดาสาใจจาก อู่ราชนาวีมหิดล
ลู่ที่ 2 อาริยาสว่างมั่นจากสโมสรว่ายน้ำโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย
ลู่ที่ 2 อาริยาสว่างมั่นจากวัฒนาวิทยาลัย
ลู่ที่ 3 เวอร์จิเนียยอดพิจิตรจากชมรมว่ายน้ำเยาวชนราชนาวีกรมสวัสดิการทหารเรือ
ลู่ที่ 3 เวอร์จิเนียยอดพิจิตรจากราชนาวีสกทร
ลู่ที่ 4 ฟ้าประธานสกุลปีบจากชมรมว่ายน้ำเดอะมงฟอร์ด
ลู่ที่ 4ฟ้าประธานสกุลปีบจากเดอมงฟอร์ด
ลู่ที่ 5 ชัญญาพานเฟืองจาก Peak Performance Swim Club
ลู่ที่ 5 ชัญญาพานเฟืองจาก Peak Performance
ลู่ที่ 6 พิชยมนเทียนทองจากสโมสรทหารอากาศ
ลู่ที่ 6 พิชยมนเทียนทองจากทหารอากาศ
ลู่ที่ 7 วชิรยาทละวงศ์จากเอออต้าสวิมมิ่งทีม
ลู่ที่ 7 วชิรยาทละวงศ์จากเอออต้าและ
และลู่ที่ 8 นลินาพรหมประพันธ์จากนิสฟอลคอน
ลู่ที่ 8 นลินา พรหมประพันธ์จากนิสฟอลคอน
ฟรีสไตล์ 50 เมตร กลุ่ม 4 หญิงสถิติประเทศไทยทำไว้โดย
นักกีฬาที่เข้ารอบมานะคะ
ณัฐนิชาโลหะจารุด้วยเวลา
อายุ 11 ปีทุกลู่ค่ะว่ายประมาณ
27.78 วินาที
30ถึง 31 วินาที
รอบชิงชนะเลิศ
เอาใจช่วยทุกลู่ในรุ่นเล็กของเรานะคะ 10 ถึง 11 ปีหญิงค่ะ ว่ายกันแข็งแรงมากๆนะคะที่ดูเหมือนจะขึ้นมานำในลู่ที่ 3 ค่ะเวอร์จิเนียยอดพิจิตร นำเหลื่อมขึ้นมานะคะ เวอร์จิเนียลู่ที่ 3 ค่ะลู่ที่ 5 พยายามที่จะไล่ขึ้นมาชัญญาพานเฟืองนะคะในช่วงท้ายแล้วค่ะจังหวะเข้าเส้นชัยเวอร์จิเนียแตะขอบสระเป็นคนแรก 29.93 วินาทีชัญญาพานเฟือง 30.00 วินาที
พักการแข่งขัน 15 นาทีนะคะและนักกีฬาที่ได้รับเหรียญรางวัลในรายการ T603 การกุนเชียง 100 เมตรชาย
และวชิรยา 30.35 วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราพักการแข่งขันกัน